สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาวSUPHARAK SUWANCHAROEN กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอนภาษาไทยเรื่องคำสุภาพนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำสุภาพกันเลยค่ะ คำสุภาพนะคะ คือคำที่ใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะและบุคคล ได้ยินแล้วน่าฟัง ชวนฟัง เป็นถ้อยคำที่เหมาะสม เป็นคำที่ใช้กับสุภาพชนทั่วไป เพื่อความเหมาะสมกับสถานภาพ เหตุการณ์ และโอกาสค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นลักษณะของคำสุภาพนะคะ หนึ่งนะคะ คำสุภาพคือคำที่ไม่เป็นคำหยาบค่ะ สอง ไม่เป็นคำที่ได้ยินแล้วไม่น่าฟัง ไม่เป็นคำกระด้างนะคะ สาม ไม่เป็นคำที่สั้นหรือห้วนจนเกินไป สี่ เป็นคำที่ผวนออกมาแล้วไม่หยาบค่ะ ห้า เป็นคำที่ไม่นิยมเปรียบเทียบกับของหยาบค่ะ หก เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลี สันสกฤต และเขมรนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตลักษณะของคำสุภาพนะคะ หนึ่ง ไม่เป็นคำอุทานที่ไม่สุภาพ เช่น เว้ย เว้ย โถเว้ย สอง ไม่เป็นคำสบถ เช่น ให้ตายห่า ให้ชิบหายวายวอด สาม ไม่เป็นคำผวน คือ เมื่อผวนแล้วนำหางเสียงกลับมาไว้ข้างหน้า คำนั้นจะกลับกลายเป็นคำที่ไม่สุภาพทันที เราจึงไม่นิยมเขียนคำสุภาพให้เป็นคำผวนค่ะ สี่ ไม่มีการใช้ถ้อยคำที่ถือว่าหยาบโลน คือ ไม่เป็นคำที่ได้ยินแล้วไม่น่าฟัง ไม่เป็นคำกระด้าง หรือคำที่สั้นจนเกินไป หรือห้วนจนเกินไปค่ะ การใช้ถ้อยคำสุภาพเป็นการเลือกใช้คำให้ถูกต้องเหมาะสมกับบุคคล และกาลเทศะ กฎเกณฑ์ของการใช้คำสุภาพไม่มีกำหนดตายตัว บางคำใช้ในภาษาพูด บางคำใช้ในภาษาเขียนค่ะ สำหรับหมวดหมู่ของคำสุภาพนะคะ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างมาทั้งหมด เจ็ด ตัวอย่างค่ะ นั่นก็คือ หมวดหมู่บุคคล หมวดหมู่ร่างกาย หมวดหมู่การกระทำ หมวดหมู่ดอกไม้ หมวดหมู่สถานที่ หมวดหมู่สัตว์ และหมวดหมู่ผลไม้ค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันในหมวดหมู่แรกเลยนะคะ นั่นก็คือ หมวดหมู่บุคคล เช่น พ่อ บิดา แม่ มารดา ลูก บุตร ผัวเมีย สามีภรรยาค่ะ ค่ะ สำหรับหมวดหมู่ร่างกายนะคะ เช่น หัว ศีรษะ ตีน เท้า เลือด โลหิต นม หน้าอก เป็นต้นค่ะ หมวดหมู่การกระทำ เช่น กิน รับประทาน อ้วก อาเจียน ตด ผายลม ฉี่ ปัสสาวะค่ะ เรามาดูตัวอย่างหมวดหมู่ต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือหมวดหมู่ดอกไม้ ดอกซ่อนชู้เราจะเรียกเป็นคำสุภาพคือ ดอกซ่อนกลิ่น ดอกนมแมวคือดอกทันวิลา ดอกลั่นทมคือดอกลีลาวดี ดอกสลิดคือดอกขจร ขี้เหล็กคือเหล็ก ดอกมะลิคือดอกมัลลิกาค่ะ เรามาดูตัวอย่างหมวดหมู่ต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือหมวดหมู่สถานที่ เราจะยกตัวอย่างมาสี่สถานที่เลยนะคะ นั่นก็คือโรงพัก เราจะเรียกว่าสถานีตำรวจ โรงหนัง เราจะเรียกว่าโรงภาพยนตร์ สนามบิน เราจะเรียกท่าอากาศยาน ท่ารถ เราจะเรียกสถานีขนส่งค่ะ กับตัวอย่างหมวดหมู่ต่อไปนะคะ นั่นก็คือหมวดสัตว์ หมาเราจะเรียกสุนัข หมู สุกร ปลาไหล ปลายาว ไส้เดือน รากดิน ควาย กระบือ วัว โคค่ะ หมวดหมู่สุดท้ายนะคะ คือหมวดหมู่ผักผลไม้ เราจะยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า ตัวอย่างค่ะ ได้แก่ผักตบหรือผักสามหาว ถั่วงอกหรือถั่วเพาะ พริกขี้หนูหรือพริกเม็ดเล็ก ผักกระเฉดหรือผักรู้นอน ฟักทองหรือฟักเหลืองค่ะ สรุปแล้วนะคะคำสุภาพคือคำที่ใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะและบุคคล ได้ยินแล้วน่าฟัง ชวนฟัง เป็นถ้อยคำที่เหมาะสม เป็นคำที่ใช้กับสุภาพชนทั่วไป เพื่อความเหมาะสมกับสถานภาพ เหตุการณ์และโอกาสนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ดิฉันหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย